สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทเองนะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ภายในได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ รถสีขาวนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดีน่าใช้แอร์เย็นสุดๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มส่งเดือนละแค่ หกพัน กว่าบาทเองนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ส่วนภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ซี ดี นะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ อะไหล่หาได้ทั่วประเทศเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ได้เบาะสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะใครกำลังมองหารถสภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ หกพัน บาทนะคะ ได้รถสภาพสวยไปใช้อะไหล่หาได้ทั่วประเทศต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ฟังไม่ทันโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือทักไลน์มาได้นะคะ พูดไวนิดนึงค่ะ อยากได้รถสวยๆ โทรมาค่ะ มาทดลองขับดูได้เลยนะคะ คันนี้รถสวยจริงไม่ผิดหวังนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ น่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่ะ แดดก็ร้อนมากๆด้วยนะคะ อยากได้รถสวยๆ โทรมาค่ะ มีรถทุกยี่ห้อให้ให้ลูกค้าได้เลือกได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ